อัปเดตกันด่วนวิธีติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังวิธีการยืนยันตัวตนเตรียมรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นข้อมูลดีๆสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ หรือว่ามีแล้วลบทิ้งไปแล้วนะคะ คลิปนี้มาบอกวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังการยืนยันตัวตนนะคะ เตรียมความพร้อมในการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันนะคะ เฉพาะคนที่มีอินเทอร์เน็ตมีมือถือเท่านั้นมีสมาร์ทโฟนเนาะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ กลุ่มนี้ภาครัฐก็มีการให้ความช่วยเหลือนะคะ ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครมีมือถือนะคะ เคยมีแอปเป๋าตังแต่ว่าลบทิ้งไปแล้วคลิปนี้มาดูกันนะคะ จากคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีด้วยกัน สาม ข้อเช็คกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปโหลดแอปเป๋าตังนะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ อายุ สิบหก ปีขึ้นไป สอง นะคะ มีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน สาม มีบัญชีเงินฝากรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อเดือน ถ้าเรารู้ตัวนะคะ ว่าเราผ่าน สาม ข้อนี้ แล้วยังไม่มีแอปเป๋าตังหรือเพิ่งลบทิ้งไปนะคะ มาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็ยืนยันตัวตนกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยชัดเจนแล้วนะคะ ที่นายกรัฐมนตรีมาแถลงไว้เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนว่าตรงนี้นะคะจะมีการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ คลิปนี้ก็เลยมาพาทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อย่าลืมนะฝากกดแชร์ออกไปด้วยเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ก่อนที่เราจะได้รับสิทธิ์นะคะ เมื่อถึงวันเนี่ยเราก็พร้อมรับสิทธิ์แล้วนะคะ จะได้ไม่วุ่นวายนะทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ใช้งานเยอะๆนะคะ จากโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็จะรู้เลยว่าล่มนะคะ ดังนั้นเตรียมตัวไว้ก่อนสำหรับวิธีลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆ ทุกคนสามารถทำตามได้เลย ใครมีมือถือ Android นะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่าแอปเป๋าตังแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องได้เลย ส่วนใครใช้ iPhone นะคะ มีระบบ iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะคะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปหน้าแรกให้กดเลือกสมัครใช้บริการนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดปุ่มยินยอมการจัดการข้อมูล และกดยืนยันตัวตนนะคะ ให้ทำการกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย รวมถึงข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ กรอกข้อมูล ซี ดี ดี นะคะ แล้วก็เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทยเน็กหรือว่าจะเลือกสแกนใบหน้านะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะมีวิธีการยืนยันตัวตน สอง วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่งนะคะ ยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทยเน็กสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กเนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกนะคะสำหรับการสมัครใช้บริการ G Wallet นะคะ เราก็เข้าไปที่แอปกรุงไทยเน็กเลยนะคะ ระบุรหัสพิน หก หลักในแอปกรุงไทยเน็กเพื่อเข้าสู่หน้าหลัก แล้วก็กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง กรอกรหัส โอ ที พี ที่ถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับบัญชีที่มีแอปกรุงไทย เน็ก นะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย หลังจากสมัครเสร็จสิ้นนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะ เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อตรวจสอบผลการสมัครค่ะ หลังจากสมัครเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอตามภาพที่ขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่หน้าหลักจะปรากฏวงเงินที่ใช้ได้ แล้วก็หน้าจอที่ใช้สิทธิ์จากโครงการของรัฐนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกนะ ซึ่งซึ่งเกดก็เลือกใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกกว่านะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกจะเชื่อมต่อนะคะกับบัญชีกรุงไทยนะคะ เมื่อเราเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าแล้วนะคะ แอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะขึ้น หน้าจอนะคะที่ให้เราสแกนใบหน้านั่นเองเราก็นำใบหน้าของเราเข้าไปอยู่ในกรอบนะคะ จนกว่า เส้นขอบที่สแกนนะคะจะขึ้นสีเขียว เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะคะ มีข้อมูลขึ้นมาก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยใช้วิธีการยืนยันตัวตนทั้งสองอย่างไม่สำเร็จนะคะ ก็สามารถนำบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกตู้นะคะ ที่มีเมนูยืนยันตัวตน สังเกตง่ายๆ ตู้จะเป็นสีเทานะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเรียบร้อย ยืนยันตัวตนเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเริ่มต้น เราก็รอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย ใครว่างๆอยู่ก็ทำไว้ไม่เสียหายนะคะทำไว้รอกันได้เลยนะคะ ทุกคนใครมีข้อสงสัยอะไร ติดขัดตรงไหนนะคะทำไม่ได้คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เดี๋ยวเกดมาตอบให้ หรือถ้าใครนะคะต้องการคำตอบเร่งด่วนนะคะ ในการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือสแกนหน้ายืนยันตัวตนไม่ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากทุกคนกดแชร์ด้วยปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมนะคะ ติดตามกันไว้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตนเองแน่นอนนะคะ ทางภาครัฐมีหลายโครงการมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ โครงการไหนดี โครงการไหนเป็นประโยชน์เกดนำมาอัปเดตให้ที่นี่เป็นประจำทุกวันนะคะ ที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ